สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพูดกันในความรู้เล็กๆ น้อยๆเนาะสำหรับมือใหม่ว่า พฤติกรรมแท่งเทียนวิธีดูดูอย่างไรนะคะ และมันแปลความหมายอย่างไรนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ แท่งเทียนบนกราฟบอกอะไรเราบ้างนะคะ เราจะเห็นจากรูปเนาะบริเวณนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นแท่งของ bullish candlestick นะคะ เราจะเห็นว่าไส้เทียนด้านบนนะคะ คือราคาไปทำจุดสูงสุดนะคะ และราคาเปิด ราคาปิดอยู่สูงกว่าราคาเปิดนะคะ เป็นแท่ง bullish candlestick ตามรูปเลยเนาะนะคะ แล้วก็จุดต่ำสุดอยู่ด้านล่างนะคะ สิ่งที่แตกต่างนะคะ ระหว่าง bullish candlestick กับ bearish candlestick นะคะ จุดสูงสุดและจุดต่ำสุดเหมือนกัน แต่สิ่งที่แตกต่างก็คือราคาเปิดและราคาปิดอยู่กันคนละที่นะคะ แล้วมันหมายความว่าอย่างไรนะคะ ถ้าเป็นแท่งสีเขียวหรือ bullish candlestick นะคะ มันหมายถึงพฤติกรรมของราคาใน time frame นั้นๆ มีพฤติกรรมของฝั่งซื้อมากกว่าฝั่งขายนั่นเองนะคะ ส่วนสีแดงหรือ bearish candlestick นะคะ ถ้าจบแท่งเทียนแล้วออกมาที่ราคาปิดอยู่ต่ำกว่าราคาเปิดนะคะ ก็บ่งบอกเราว่าใน time frame นั้นๆนะคะ ในช่วงเวลานั้นๆ ราคาฝั่งของฝั่งขายมากกว่าฝั่งซื้อนั่นเองนะคะ ถ้าเราสนใจนะคะในเรื่องของการดูแท่งเทียนมันก็จะแปลผลได้ประมาณนี้นะคะ อย่าลืมว่า time frame นะคะ เราควรใช้ time frame ไหนดีก็ใช้ใน time frame ที่ใหญ่ก็จะมีประสิทธิภาพมากกว่า time frame เล็กๆนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ